สวัสดีครับทุกคนนะครับ โอ้ยหายหน้าหายตาไปนานเหมือนเดิมนะครับ งานยุ่งมากๆนะครับท้ายปีนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ผมมีเรื่องที่น่าสนใจนะครับที่ได้เรียนรู้มานะครับ มาแชร์ให้กับทุกคนนะครับ แล้วสิ่งที่น่าสนใจในรอบนี้ด้วยตัวหนึ่งนะครับ ก็คือนี่ Blender 4.0 แล้วนะครับไอ้ 4.01 แล้วนะครับ เร็วมาก <laughs> พัฒนาแล้วพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ คือตัว Blender ตัวนี้นะครับ มันก็จะมาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่มากเลยนะครับ แต่ว่าเยอะมากจริงๆ แต่ว่าจริงๆที่อยากจะมาครอบคลุมมา cover นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่เดี๋ยวจะดูในตัวที่ชื่อว่า Geometry Node ก่อนนะครับผม เพราะว่ามันเป็นตัวที่ผมว่าสุดท้ายเนี่ย ทุกคนได้เอาไปใช้แน่นอนนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ชอบเลขก็อาจจะปวดหัวนิดนึงนะครับ เช่นผมเกลียดเลขมากเลย โอเค นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในดีกว่านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้าง Landscape กันนะครับ โดยที่ใช้เวลาผมว่าน่าจะไม่เกิน 5 นาทีนะครับ แต่ผมว่าเกิน <laughs> โอเคนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราสามารถสร้าง Landscape จาก Geometry ได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องกลายเป็นตัวเล็กก่อนนะครับว้าวโอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะลองดูว่าตอนนี้เนี่ยเราจะมีแท็บข้างบนนะครับ ตัวที่ชื่อว่า Geometry Node นะครับ เดี๋ยวเราไปที่ Geometry Node กันเลยนะครับ กดที่ Geometry Node แล้วนะครับ ก็จะเป็นช่องเล็กกล่องเล็กๆแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เราจะมีตัว Object ที่เป็น Cube อยู่นะครับ ไม่ต้องไปลบมันนะครับ เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับผมอย่างนี้ดีกว่า โอเคนะครับ แล้วผมก็จะเริ่มนะครับ โดยที่จะไปที่ตัวนี้นะครับ มันจะมี new นะครับ เวลาเราจะสร้างนะครับ กดสร้าง new ขึ้นมาเลยนะครับ geometry ตัวแรกนะครับ ที่จะสร้างนะครับ ตั้งชื่อให้มันหน่อยก็ดีนะครับ น่าจะชื่อว่า landscape นะครับผมตั้งชื่อให้มันแล้วนะครับ เป็น geometry node ที่ชื่อ landscape นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะมีตัว group output นะครับ กับตัวที่ชื่อว่า group input กับ output นะครับซึ่งเดี๋ยว input เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะไม่ใช้เลยนะครับผม เพราะว่าเราจะไม่ใช้สี่เหลี่ยมอยู่แล้วนะครับ แต่ก่อนที่เราจะทำลายมันทิ้งนะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างตัวใหม่ก่อนนะครับผม ซึ่งตัวใหม่เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะกด shift A นะครับ แล้วก็ไปที่กด search ก็ได้นะครับ เราพิมพ์ไปเลยนะครับ ตัวที่ชื่อว่า grid นะครับ เราจะสร้าง grid ขึ้นมานะครับผมพอเราสร้าง grid ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะไปต่อกับตัวที่ชื่อว่า set position นะครับ โอเค ซึ่งมันก็จะดึง mesh ไปใส่ที่ geometry ตัวนี้นะครับ โอเค นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสร้างอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่ชื่อว่า Add นะครับ ซึ่งเป็น vector add ก็คือ vector math นะครับ ตัวนี้ ไว้ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็จะไป add เพื่อมีการเปลี่ยนแปลง position นะครับ grid ตัวนี้นะครับ มันจะเป็น x y นะครับ เป็น size ถ้าสมมติเราอยากดูเนี่ย เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูก่อนครับ ตอนนี้อาจจะไม่เห็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเราเปิดสัก จัดให้ประมาณสัก 7 เมตรนะครับ vertices ประมาณสัก 10คูณ10นะครับผม โอเค จะสังเกตว่าตัว cube ของเราเนี่ยนะครับ มันหายไปแล้วนะครับ แต่ว่า ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะเดี๋ยวเราสุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวตัว cube ของเราเนี่ย เดี๋ยวมันจะกลายเป็นพื้นผิวโดยการใช้ตัว grid แทนนะครับ โอเค ตัวนี้เราจะไม่ใช้เลยนะครับ ตัวนี้เรากดลบได้กด X นะครับ ลบไปได้เลยนะครับ โอเค ตอนนี้เนี่ยนะครับตัว position เนี่ยผมว่ามันอาจจะยังไม่เห็นนะครับ ถ้าผมดึง position ออกเนี่ย เราจะเห็นเป็นตัวสี่เหลี่ยมออกมาเลยนะครับ เป็น grid นะครับผม เดี๋ยวผมเปิด wireframe ให้ดูดีกว่านะครับ นี่เราจะสังเกตได้ว่าเวลาเราสร้าง grid ขึ้นมานะครับ มันจะขึ้นตามนี้เลยก็คือ 10คูณ10นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หมายถึง 10 vertices นะครับ ก็คือ 1 จุดนะครับ นับที่จุดนะครับ ซึ่งอันนี้มันดูจุดไม่ได้ นะครับ มันก็จะมีจุด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ ช่องมี 9 ช่องนะครับ faces นะครับ โอเค ซึ่งถ้าเราเพิ่มตัวพวกนี้นะครับ มันก็จะเพิ่มตามนั้นเลยนะครับ แต่ในที่นี้เดี๋ยวเราจะเริ่มที่ 10 กับ 10 ไว้ก่อนนะครับ ตัว position เนี่ยเราอย่าเพิ่งใส่นะครับ เพราะว่า position นี้เดี๋ยวเราจะเอามาเปลี่ยนแปลงพื้นที่นะครับของ landscape เรากัน โอเค โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนที่เป็นการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแปลงด้วยอะไรบ้างครับ เราจะเปลี่ยนแปลงด้วย position ของมันทั้งหมดนะครับ เราจะสร้างตัว node ใหม่ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า position นะครับ ซึ่งเป็น position info ก็คือ geometry read position นะครับ position นี้คือ position อะไรครับ position นี้คือ position ที่อยู่ในตัว ตัวแต่ละจุดของมันนี่แหละนะครับ ซึ่งถ้าเราอยากรู้ว่า position เนี้ยมันเป็นarray นะครับ array ก็คือเป็นชุดก้อนข้อมูลอย่างเงี้ย มันจะเป็นตัวdiamond อย่างนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นถ้าเราดึงตัวนี้นะครับ มาใส่ที่ ตัวเวกเตอร์เรานะครับ แล้วเราดึงเวกเตอร์เนี่ยใส่เข้าไปใน position เนี่ย คราวนี้จะเห็นภาพละ นะครับเพราะถ้าเทียบกับครั้งเดียวถ้าผมตัดออกไปเนี่ย ทุกอย่างมันอยู่ในจุด0 0 0 0หมดเลยเนี่ย ก็คือมันอยู่ในจุดนี้เนี่ย มันก็จะไม่เกิดภาพนะครับผม โอเค นะครับ เราก็จะได้ออกมาแล้วนะครับ เป็นส่วนของตัว geometry node ตัวนี้นะครับ ได้แล้วนะครับ สมมุติถ้าผมเพิ่มลดเนี่ย มันก็จะตามละนะครับ โอเค แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ สิ่งที่น่าสนใจเราจะสร้าง position ใหม่ด้วยการที่เราจะปรับในแกน z นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง separate นะครับ XYZ นะครับ จาก noise texture นะครับ เดี๋ยวจะสร้างตัว noise texture ขึ้นมานะครับ noise texture ของเวอร์ชัน 4.0 นี้อัปเดตด้วยนะครับ มีอะไรใหม่มากมายเลยนะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะตัวนี้นะครับ ไปใส่ที่ RGB curve นะครับ ใส่ที่ color นะครับ ดึงเข้ามาเลย เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะดึง color เนี่ยใส่เข้าไปในตัว vector นะครับ แต่เราจะใช้ตัว z อย่างเดียวนะครับ ในการคำนวณเราจะเริ่มเห็น การเปลี่ยนแปลงแล้วครับ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ ปรับเป็น ภูเขาอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ แต่เดี๋ยว ก่อนนั้นดีเราจะขอปรับตรงตัวของ noise texture ก่อนนะครับผม ก่อนปรับ noise texture นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในตัวที่ ชื่อว่า grid นะครับ ตัวที่ชื่อว่า grid เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้สัก ผมว่าเยอะหน่อยสำหรับใครที่เครื่องไม่ค่อยไหวก็ 600 ก่อนก็ได้นะครับ มันก็ค่อนข้างหนักแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าเราสามารถปรับอะไรได้บ้างนะครับผม โอเค เสร็จแล้วนะครับพอเราได้ตัวนี้มาแล้วนะครับ ผมก็จะปรับตัว noise นะครับ เป็น ประมาณนะครับ ประมาณก็จะอยู่ที่ 10 นะครับ แล้วก็ตัว detail เนี่ย 0.2 พอ นะครับ อ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับ เราไม่ได้ใช้ 3D เราจะใช้ 4D นะครับผม โอเค นะครับ เหมือนเดิมนะครับ W 10 นะครับ scale 0.2 นะครับ detail 16นะครับ roughness 0.5 นะครับ แล้วก็ ตัว distortion 2 2 โอเค พอเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะสังเกตได้ว่า โอ้ ได้ออกมาแล้วนะครับ ที่เราปรับไว้ 600 นะครับ มี 600 vertices นะครับ โอเคนะครับ มีตัวผิดนิดนึงนะครับ เราไม่ได้ใช้ตัว separate xyz นะครับ เราจะใช้ตัวที่ชื่อว่า combine นะครับ xyz นะครับ โอเค แล้วเราก็จะดึงตัว color นะครับ ใส่ตัวแกน z นะครับ แล้วก็ดึง vector ใส่เข้าไป นะครับ อาจจะยังไม่เห็นข้อแตกต่างตอนนี้นะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะ เห็นว่า เป็นอะไรในอนาคตที่จะถึงนี้แล้วนะครับเรามาดูกันนะครับ หลังจากที่เราปรับทุกอย่างครบแล้วนะครับ ตัว curve นี้นะครับ คือตัวที่จะกำหนดที่เรียกว่าเราสามารถที่จะสร้าง กดคลิกที่หนึ่งนะครับ แล้วพอเราขยับเนี่ย แล้วเราก็สร้างเป็นเหมือนกับส่วน ที่ถ้าจะเรียกก็คือเหมือนกับเป็นส่วนเหมือนกับตะปุ่มตะปำหรือว่าเป็นส่วนภูเขาได้นะครับ เวลาที่เราพอเราขยับเนี่ย มันก็จะขยื่น เลื่อนตามที่เรา คิดนะครับ ซึ่งผมว่าเดี๋ยวผมลองปรับเป็นประมาณภูเขาตรงนี้สูงนะครับ แล้วข้างๆรอบๆเนี่ย จะให้มันต่ำหน่อย นะครับ อันนี้ก็จะคือเป็นประมาณ ส่วนด้านหลังๆแล้วนะครับ เพราะจะสังเกตว่าถ้าผมดึงลงเนี่ยนะครับ ตรงที่เป็นโซนฝั่งตรงนี้นะครับ มันก็จะลงด้วยนะครับ ถ้าอยากได้ภูเขาสูงนะครับ ก็ดึงให้ปี๊ดไปเลยนะครับ แล้วแต่นะครับ อันนี้แล้วแต่จริงๆ อันนี้เราก็สามารถที่จะ ค่อยๆปรับได้นะครับ อันนี้คือแอ่งแถวๆตรงกลางนะครับ แล้วเราก็จะได้ออกมาเป็น landscape อย่างรวดเร็วนะครับ เร็วจริงๆ แล้วก็ข้อดีนะครับ เราปรับหรือว่าขยายอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับ สมมติว่าถ้าสมมติไม่ชอบแล้วก็เราสามารถลองปรับ scale นะครับ ปรับได้ 2 ตัวนะครับ คือ scale ที่เห็นภาพชัดที่สุดนะครับ scale กับ W นะครับ เวลาเราปรับเนี่ยมันก็จะค่อยๆขยับไปนะครับ นี่ เราก็จะได้ออกมาแล้วนะครับ ในส่วนของตอนนี้นะครับ สมมุติถ้าในกรณีที่เรา ตรงนี้ผมชอบเลข10นะ ในกรณีนี้นะครับ สมมุติว่าถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยมันค่อนข้างที่จะ เป็น flat shading อยู่นะครับ หรือว่าแบบค่อนข้างไม่มี smooth shading นะครับ เราสามารถเพิ่มตัวหนึ่งได้นะครับ ในนี้เลยนะครับ ในการกด shift A นะครับ แล้วก็ smooth set shade smooth นะครับ พอเรา set shade smooth เสร็จปุ๊บมันก็จะเป็น smooth เลยนะครับผม โอเค นี่ว่าที่นี่ไม่ shade นะครับ กับ shade โอเคนะครับ เราก็สามารถที่จะทำตัว ฉากออกมาได้เลยนะครับ นี่ แป๊บเดียวจริงๆ <laughs> นะครับ ค่อนข้างเร็วนะครับปรับให้มันเป็น4 14นะครับ มันก็จะใหญ่ สมมติถ้าอยากได้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ก็ค่อยๆไปได้เลยครับ มันก็จะไปได้ที่ไม่ที่สุด แต่อย่าลืมครับก็คอมพิวเตอร์ก็จะเริ่มไม่ค่อยไหวนะครับ แต่เวลาปรับเยอะแล้วแนะนำให้ปรับตัว vertices เยอะขึ้นด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นแบบ เป็น low poly นะครับ เพราะเราใช้แค่นิดเดียวนะครับ ตรงนี้ก็คงต้องปรับเป็น1,200ถ้าเครื่องไหวนะครับ แต่จริงๆถ้าจริงๆเราไม่ได้จะเอาฉากใหญ่ขนาดนั้นนะครับ ก็แนะนำว่าผมว่าปรับแค่ 7จริงๆมันสวยแล้วนะครับ แล้วก็ได้รายละเอียดด้วยนะครับ สมมุติถ้าผมไปที่ กล้องนะครับ แล้วผมก็ปรับตัว focal length เนี่ยประมาณ20นะครับ พอเราเริ่มมี sky มีสี มีอะไรเงี้ยมันก็จะ ดูดีขึ้นเยอะมากนะครับ ปรับสมสีนิดนึงนะครับ ลองเห็นลองมองดูนะครับ เราสามารถใส่ material ได้ไหมใส่ได้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับนิดนึง ผมว่าตรงนี้มันเตี้ยไปหรือเปล่า ภูเขาขึ้นมาเลย นะครับ อันนี้พื้นราบพื้นราบนิดนึงนะครับ ปรับให้มันดูมีอะไรนิดนึง โอเค ดูดีครับดูดี ตอนนี้นะครับมันก็ยังเป็นสีขาวอยู่นะครับ เราสามารถที่จะไปปรับสีได้ด้วยนะครับ material ของตัวนี้ได้ด้วยนะครับ โดยการที่ ไปที่ตัวด้านหลังนะครับ หลังจาก shade smooth แล้วนะครับ เราก็จะ set material นะครับผม ซึ่งเอาไปแปะได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ material ยังไม่มีอยู่นะครับ เดี๋ยวจะสร้าง material ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็จะไปที่ shading tab นะครับ พอเราไปที่ shading tab แล้วนะครับ เราก็จะ สร้างmaterial นะครับ ซึ่ง material ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นกับตัวนี้หมดเลยนะครับผม โอเค ซึ่งตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อใหม่แล้วกัน material ตัวนี้นะครับ ชื่อว่า landscape material นะครับ โอเค แล้วเสร็จแล้วผมก็จะปรับให้มันเป็นสีสักประมาณ สีแดงๆหน่อยแล้วกันนะครับ ให้เห็นภาพนะครับ แล้วเราก็ไปที่ Geometry Node นะครับ เลือกตัวที่ชื่อว่า Landscape Material นะครับ คราวนี้เราก็จะได้ออกมาแล้วนะครับผม เราสามารถที่จะทำทุกอย่างได้ที่เหมือน Shading Node ที่เราเคยทำได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับว่า โอ้เราทำ Geometry Node แล้วเราจะต้องมานั่งลำบากหรือเปล่าครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะสร้าง Landscape สวยๆ อย่างนี้ได้นะครับ แป๊บเดียวเลยจริงๆนะครับ อันนี้ สวยผมว่าสวยมากนะครับ และเดี๋ยวเราก็ปรับมีเอานมเอาน้ำมาใส่นะครับ ปรับทรงปรับสีแป๊บเดียวนะครับ ผมว่าสวยงามแล้วนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะแบบอยากไปปรับนะครับ ได้ด้วยแค่ปลายนิ้ว นะครับ ปรับสีปรับสเกลปรับภาพนะครับ แล้วก็จะได้ แต่ละที่ออกมาไม่เหมือนกันเลยนะครับผมเหมือนกับมันก็จะ generate ให้นะครับ โอ้นี่สวยแฮะ โอ้ นะครับ ค่อนข้างดีมากนะครับ โดยรวมผมชอบนะครับ ว่าเราสามารถที่จะปรับได้ ค่อนข้าง เยอะมากนะครับ อันนี้ถ้าไม่อยากให้ factor มันเยอะแล้วก็ดึงลงมาสัก0.2ครับก็จะเป็นพื้นที่เตี้ยๆหน่อย แต่ถ้าเอาเต็มหนึ่งนะครับ แล้วก็เต็มเหนียวเลย นะครับ มันก็จะค่อนข้างเต็มไปที่สูงไปที่หนึ่งนะครับผม โอเค นี่เราก็จะได้ประมาณออกมาเป็นประมาณนี้เลย นะครับ นี่ นะครับ เราก็จะค่อนข้างที่จะทำตัวนี้นะครับ เป็นฉากหลังกับตัวละครเราได้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น Geometry Node ที่ ผมว่าก็เอามาเกริ่นๆให้ฟังก่อนนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะทำอะไรที่เยอะมากนะครับ ที่ผมแชร์ในเพจนะครับ สามารถลองเข้าไปดูได้นะครับว่า Geometry Node เนี่ยมันไปได้ถึงขั้นไหนนะครับผม นี่นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไม่ว่ามากก็น้อยนะครับ หวังว่าจะช่วยให้กับหลายๆคนนะครับ ได้เข้าใจ Geometry Node มากขึ้นนะครับ แล้วก็คิดว่า Blender 4.0 เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมน่าจะมา cover ในหลายๆ topic นะครับ ที่เกี่ยวกับตัวฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับ แล้วก็เชื่อว่า คนที่ทำโปรแกรมนี้จะมีความสุขกับมันมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาทำให้กับ user เนี่ยดีมากๆเลยนะครับผม โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ